น้ำตกพอดี
เอาลากล้อ ลากล้อ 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 โอ้ย เอวแข็งโพด มาแล้วเจ้าของสนาม ตามด้วยช่างประจำทีม ไป ไป เอาให้ผ่าน เอาให้ผ่าน เอา เอา เอาให้ผ่าน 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 เอา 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 คอยสวนนำหน้าอยู่นะ คอยสวนนำหน้าอยู่นะ เอา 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 รอดเลยไปรอด รอดเลยไปรอด เอา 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 ตามเจ้าของสนามมา มันจะไม่ได้ลง
ตามไปไหน
นี่ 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 นี่มา ตามเจ้าของสนามเลย บ่กล้าไป
เออ เออ ฮึด เออ ฮึด เออ เออ ฮึด เออ ฮึด เออ ฮึด เฮ้ย ฮึด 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 เฮ้ย เออ ไหว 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 เออ ฮึด มันดับเด้ ถ่ายได้ปะล่ะ เฮ้ย ฮึด เฮ้ย นี่ มันจะนี่ ได้จะได้ ได้จะ
นี่ นี่ เบรกโชว์ซะด้วย ปื๊ด นี่ ใจเย็น ใจเย็น เป็นอะไรเนี่ย เป็นอะไร
จักรยานล้มครับ
นี่ นี่ วืด วืด อืดนี่อ่ะเอาเอวเอวหวานหวานเอวหวานหวาน เอวหวานหวาน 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 เอวหวานหวานจืดจืดเอาจืดจืดจืด จืด เออ เออ
มันจะไปไหน เดี๋ยวมันตรงนี้อ่ะ
ครับตามมาติดๆเลย ครูยาครับ ลำแรกตามมาด้วยเฮียเซียงครับ อึบอึบอึบ อ้าว อึบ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 ไปครับไปไปผ่านผ่าน ผ่านผ่านผ่าน
ลายเดิม ไม่รู้ว่าชันหรือไม่ชันนะ จืด ไล่ขึ้นเลย ไม่มีเสียว ขึ้นในสุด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  ขึ้นในสุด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 ไปไปไป ไปไป ไป เร็วแรงแรง ไปเอาเอาเอา เออรอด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  นี่ เอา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  ไล่มาเลยช่างจอน นี่เนินนี้เนินสวรรค์นะครับ นี่เห็นเนินนี้ยิ้มเลย ยิ้มไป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 ยิ้มยิ้มยิ้มอุ้ย เนินยิ้มเนินยิ้ม เนินยิ้ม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 